พันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับ
ลูกศิษย์เลย
งานพุทธาภิเษกลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ ต้องมาชมกับตาแล้วมารู้ว่า ปู่สดที่วัดหนองเหล็กครับ วันนี้ขอลำลาไปก่อน อย่าลืมครับ ห้า
โอ้ยแม่เอ้ยจะจังไรมันหูไหล
ถือกย่ำเขาบ่ แต่หูอยู่ว่าเลขศูนย์สองกับหกหก
ก็ซื้อไว้แล้วงวดที่ผ่านมานะเนาะบ่ได้เอา
อืม เรื่องงวดนี้เด้คุณแม่
อืมบ่ได้
ฝันยัง
บ่ฝัน
ฝันในจักหน่อยตัว
อืม งวดปู่เพิ่นให้เสริมดวงอยู่ปู่เพิ่นสิเฮ็ดให้วันที่สิบห้า
บ่ แต่บางหนึ่งได้ยินอยู่
วันที่เท่าไรยาย
ที่สิบห้าเขาสิสวดให้ตะข่อย
จะจะ วันอย่างวันที่สิบห้าเป็นวันอะไร
ขึ้นหนึ่งค่ำ
มันเป็นวันอะไร
นี่ก็สิ
สิบหกวันจันทร์สิบห้า
สิเสริมดวงให้เขาสิสวดอยู่นี่
อืม
หมู่เขาเฮ็ดงานอยู่พูนก็ก็ก็สร้างหมู่พระมื้อนี้เขาสิมาเตรียมงาน
อืม
เขาสิสวดให้
ยายจะงง
จะเศร้ากันเลย
อู้สองโมงกว่าๆพุ่นติเนาะไผก็สิ
โอ้แต่สะ
เก็บดอกบัวมาด้วย
เฮ็ดแต่เช้า
เก็บดอกบัวเหรอ
อืม แต่เมื่อกี้ได้ยิน
คันคันคันโตมีดอกบัวก็โตเอามาเลยดาวเรืองเฮาสิขาเสียบมันบ่มีคนไปหา
เดี๋ยวหาให้
เราเรื่องเนี่ย
ดอกดาวเรืองเก่าคูดอกบัวเก่าดอก
อย่างละเก้าอย่างละเก้า
แคนทองเปลว เออแคนทองเปลว
แผ่นทองเปลว
เออห่อหนึ่งแต่แคนทองเปลวเคยมี
อืม
ทองเปลวจริงเด้ไม่ใช่ทองเปลวอันนี้เด้
แล้ว เออทองเปลวแท้พี่เนาะ
อืม
เออ
ของผมก็ทำได้เนาะ
อยากอยากเฮ็ดกับเขาน้ำกันนั่นเสียบ
อืม ก็เตรียมไว้เลยนั่นแหละจดไว้
ได้เตรียมแต่อันนี้
ของเปรี้ยวด้วย เมื่อกี้ได้ยินปู่ว่าอะไรนะเมื่อกี้ ให้ยาย
หืม
เมื่อกี้ได้ยินปู่ว่าไง
ถือเลขขึ้นมาอีกยังหาไปบอกว่า สิได้ใช้เข้า มันพัน
อืม
คันเขาบ่ให้พันเขาบ่พัน
ห้าแปด บอกเลย ห้าแปดครับท่านผู้ชม คุณยายมาพารวยเช่นเดิมนะครับ เอาฝากไว้ดูเป็นแนวทางครับสำหรับงวดนี้ครับ
คอยบอกพัน
ผมปู่กระซิบมาแล้วเมื่อกี้ ห้าแปด
ก็ยังว่าคอยบอกพัน เก้าศูนย์สามคอยมักนะ
เก้าศูนย์สาม
อืม
อยากเสริมดวงเขาก็พอดีตัวเนาะ เสริมดวงพอดีวันที่สิบห้าเนาะ อืมเบิ่งเวลาเด้อ
สิบหกก็เลย
อืม
ปูใหญ่ดอกเขานั่งเกลือมาสามสี่ถุงเลย
อืม
เพราะว่า เป็นหยังคนมาเขาจะถือเลยก็มึงบ่เสริมดวงให้มันมันเสริมทุกปีปีนี้มันมึงบ่เสริมคันมันเสริมปุ๊บมันก็ถือปุ๊บมึง
เออ ปีนี้เขาก็ขาดคือกันครับ
ดวงมันเออ
วันนี้ปีนี้เราก็จะมาเสริมเหมือนกัน พร้อมกัน
ดวงมันดึงบ่ถึงเรา
แมน
เราเว้าหลางปูนะ
ก็รู้นะ แต่จะหยิบเอาหกหกนะงวดเมื่อกี้ ทำไมจะดึงก็ไม่ดึงอะ อะไรเงี้ย แต่งวดนี้ก็ยายชอบอยู่แล้ว
นั่นแหละวะ มึงเคยเสริมให้มันมึงบ่เฮ็ดให้มันมึงเสริมให้มันสุดปีปีนี้มึงบ่เฮ็ดให้มันเขาบอกนะ
เก้าศูนย์สาม ห้าแปด
กูก็เลยว่าวันที่สิบห้า
ฝากดูแนวทางครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสาธิตการตำหมาก
อีพอกู
ตำหมากครับตำหมาก
บ่มีเบือกมีงางอือเนาะ
เอาอะไรใส่บ้าง
พูดสัมผัสไม่คือผมก็ สังคม
แล้วก็มีชุดหมากอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
สัมผัสไม่คือ
ยายสอนการตำหมากและการกินหมากจะเป็นยังไงนั้นผมจะลองชิมดูนะครับ
หืม
มาดู ปูนนี้ก็ทำเองนะครับปูน
ปู ปูจือกับของเออ
อืมเผาเอง
เขาเออ
แต่อร่อยกว่าที่ตลาดเพราะว่า
นั่งบอกกัก
มันจะเป็นแบบโบราณนะครับ การตำก็ใส่อย่างนี้ ปึ๊บใส่แค่นี้
บ่บ่มีงานอีหลีบ่เว้ยบ่ได้ไปเอาเลขบ่งานเขาเข้าออกก็บ่งาน
หืม
เขาไฟฟ้าเขารักเที่ยว
บ่ฮู้เขาแหล้วเขาบ่กล้าไป
อ่ะ
มันมีแต่ไปหยังดอก
เป็นไง
อ๋อตำอย่างนี้
มันอย่างคือ
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูตำหมากอันนี้ยายสาธิต นี่นะ
โอ้เป็นมันอี
อืม
มาก็คือ
มาอันนี้ไหว้ปู่แล้วเราก็จะมาตำกันว่าฟันเราเราหัดเคี้ยวมานี่อามายายเดี๋ยวผมลองบ้างนี่แบบนี้
มันมีเรื่องให้มันเด้อ
ดูก่อนนะครับ
เอ้ยคนเขาเขาหูมัดมาอีพอ
เด็กรุ่นหลังดูไว้นะครับเขาเขาเรียกว่าตำหมาก
เอือกมืองานเนาะงาน มือ
มาดูมือด้วยดูมือด้วย เผื่อได้เป็นครูบากับเขานะครับช่วยเหลือคนสายบุญนะฮะสายบุญ อย่าลืมนะครับแล้วก็จะแนะนำด้วย
สิบเก้าบอกเขาเลย
เผา อำเภอศรีขอรภูมินะครับ
บอกเขาเลย
ที่วัดหนองเหล็กก็พุทธาภิเษกนะฮะเหรียญรุ่นนี้
เรื่องเรื่องปู่บอกเลย
เหรียญปู่สดนะครับแล้วก็มากมายด้วยอาจารย์เกจิหลากหลายท่านนะครับ พลาดไม่ได้สวดด้วยอาการอะไรบ้างนะครับ
อาจารย์เพิ่มอาจารย์ทา
อ๋อ ก็จะเป็นพุทธาภิเษกของหลวงปู่นะครับเป็นเหรียญ
นี่คือ
เมตตามหานิยมนะครับสายโชคลาภวาสนาหนุนดวงเสริมดวงชะตาราศีนะครับปีนี้สิบเก้าตุลานี้อย่าลืมนะครับ แต่นี้อย่าพลาดไม่ได้นะครับ
ใช้ไอ้ ใช้ทำพวกอุบัติเหตุอย่างที่เรียนเพิ่น
อ่าเหรียญนี้สั่งจองก็ตอนนี้ก็ยังเหลือนิดหน่อยนะ
มีคนเจ้าไงโมเมนต์ใกล้สิมดจะบ่
อ่า นะครับนี่คือตำหมากที่สำนักปู่นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทำนะครับแล้วก็เก็บ วี ที อาร์ ไว้ นะครับอืม เป็นปู่นะฮะอย่าลืมติดตามนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ จะไม่สร้างบ่อยนะครับ เหมือน iPhone นะ iPhone นี่สร้างทุกปี
ใครใครอยากได้ติดต่อมาจองเลย
ใครอยากได้ก็ติดต่อมาที่พิมพ์ไปที่เพจวัดวัดหนองเหล็ก
น้องเลย จองเลย
ตำบลขวาวศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมจะบอกให้นะ
นั่นก็มีเวลาให้ตีตัวกูมีสายตาเรื่องขึ้นกันล้านสองล้าน
ใช่ครับ เหรียญทองก็ปิดไปแล้ว เหรียญเงินก็
ปิด
ปิดแล้ว
มันไม่เจอ
อืม
เรือเลี้ยงอวกาศเลี้ยงทองแดงไปอยู่นี่
เหลืออาบาก้ากับทองแดง นะครับ
อวกาศก็ออกสีขาวๆดอก
อ่า นะครับ ส่วนเรื่องอื่น ถ้าใครไม่รู้ว่าหลวงปู่สดเป็นยังไง ต้องมาที่วัดนะครับ ต้องมาที่วัด
ต้องมาดูเองนะ
อืม ต้องมาพิสูจน์เองที่วัด อันนี้มาดูดูใกล้ๆนี่ เราก็ตามไปเรื่อยใช่ไหมยายให้มันแดง
อืมแต่ไปเรื่องนั้นมันขึ้นแดงแล้วนะ
นะ
มันได้แล้วนะ
อืม
พอยังครับ
พอแล้ว
มันขึ้นแดงแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
มันไม่เป็นน้ำเหรอ
โห
เอาแค่นี้บ่
เออ
เรื่องได้เรื่องนั้นกกาเออใคร
ฮะ
ก็ว่าให้ สิเสริมดวงให้เขาสิสวดอยู่นี่
อืม
หมู่เขาเฮ็ดงานอยู่พูนก็ก็ก็สร้างหมู่พระมื้อนี้เขาสิมาเตรียมงาน เขาสิสวดให้
ยายจะงง
จะเศร้ากันเลย
อู้สองโมงกว่าๆพุ่นจริงลูกใครก็จะ
โอ้แต่ส
เก็บดอกบัวมาด้วย
เฮ็ดแต่เช้า
เก็บดอกบัวเหรอ
อืม แต่เมื่อกี้ได้ยิน
คันคันคันโตมีดอกบัวก็โตเอามาเลยดาวเรืองเฮาสิขาเสียบมันบ่มีคนไปหา
เดี๋ยวหาให้
แล้วเรื่องเนี่ย
ดอกดาวเรืองเก่าคูดอกบัวเก่าดอก
อย่างละเก้าอย่างละเก้า
แคนทองเปลว เออแคนทองเปลว
แผ่นทองเปลว
เออห่อหนึ่งแต่แคนทองเปลวเคยมี
อืม
ทองเปลวจริงเด้ไม่ใช่ทองเปลวอันนี้เด้
แล้ว เออทองเปลวแท้พี่เนาะ
อืม
เออ
ของผมก็ทำได้เนาะ
อยากอยากเฮ็ดกับเขาน้ำกันมันเสียบ
อืม ก็เตรียมไว้เลยนั่นแหละจดไว้
ได้เตรียมแต่อันนี้
ของเปรี้ยวด้วย เมื่อกี้ได้ยินปู่ว่าอะไรนะ ให้ยาย
หืม
เมื่อกี้ได้ยินปู่ว่าไง
ถือเลขขึ้นมาอีกยังหาไปบอกว่า จะได้ใช้เข้า มันบอกพัน
อืม ห้าแปด
เขาบอกให้พันเขาบอกพัน
บอกเลย ห้าแปดครับท่านผู้ชม คุณยายมาพารวยเช่นเดิมนะครับ เอาฝากไว้ดูเป็นแนวทางครับสำหรับงวดนี้ครับ
คอยบอกพัน
ผมปู่กระซิบมาแล้วเมื่อกี้ ห้าแปด
ก็ยังว่าคอยบอกพัน ของมันไม่ย้าย
อืม พอช้อนอย่างนี้เราก็ใส่ปากเลย
อืม
นี่ครับ
บุ๊บ เรื่องอันนี้คือเราเออคือก็เคยก็คนต้องเหรอ
อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ สิบเก้า
คือ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับ
ลูกศิษย์ลุง
งานพุทธาภิเษกลูกศิษย์ลูกหามากมายครับ ต้องมาชมกับตา แล้วมารู้ว่า ปู่สดที่วัดหนองเหล็กครับ วันนี้ขอลำลาไปก่อน อย่าลืมครับ ห้า